สวัสดีค่ะ ไปมื้อนี้ทุกคนสิพาไปเก็บเห็ด เห็ดถั่ว เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดถั่วนะคะ มีรถก็สิหลายแน่ค่ะย่างเอา ช่วงเวลาคนเลิกงานเนาะค่ะ ช่วงนี้คนเลิกงาน คนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งสวิตนะคะ เขาก็สิเข้ามา ฝนตกเด้อจ้ะทุกคนตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้ว
ฝนตกอยู่เหรอแม่
มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ
ฝนตกอยู่เหรอ
ตกลิ้นปล่อยๆเนี่ย
แต่ว่าเปียกเลยเด้อมันมีแต่เอ่อหมอกเด้อ
อืมนั่นค่ะเฮาสิไปเก็บ มันเป็นเอ่อหม่องเขาเจ้าเลี้ยงงัวนะคะ มันมักออก
ตามหนักจ้ะ
ไปค่ะ ไปกันค่ะเอาละค่ะนี่เลยค่ะเห็ดถั่วอืมยังงัวเหยียบกับพ้องกันพึ่งสิขึ้นเลยค่ะ ยังบ่ได้มีบานค่ะ
พี่ค่ะอีก
เอาเก็บเก็บลูกเก็บเดี๋ยวฝนสิมา
คิดจังใดวะ
ตัดเอาแต่หมองดอกมันขึ้นมา
ตัดแต่หมองดอกขาเบาวะ
เอาไปผัดนะคะ ผัดแซ่บผัดมันหอย
จังสี่ป่ะ
แม่นเอาแบบนั้นลูก อันบ่ต้องเอาอันแก่
บ่ฮู้ดอกอันแดงแก่
เอาแบบที่มันยังหูแบบเนี่ยบ่แบบดำดำบ่เอาลูก เนี่ยสี่ห้าดอกเนี่ยเอาเลยเนี่ย เอาเออเอาเบิดเลยน่ะสี่ห้าดอก นี่ค่ะ ตัดเที่ยเดียวเลยไหมมันกำลังแตก นี่นะคะถือกระตามานำลูก
ฮะข้างล่าง
เอากระตามาไหม
จ้า
นี่ค่ะอ๋อนี่ลูกเอา
มาเก็บทางข้างล่างสีดำมาแม่
บ่เอา เอาแต่นี่มันขาวๆ เห็ดถั่วจ้า
อันนี้มันผักไหม
ถ้าบานก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ สิเอาแต่แบบนี้
ต้องมาเก็บตอนจุ่มๆน้อยๆจ้า
ถ้าได้เป็นไข่อยู่แฮ่งสิดีเลย
อันนี้เหรอบ่
อ๋อ
ได้ไข่
เออนั่นละ
ฮะ ให้หลับเป็นพ่อ
ปีที่แล้วออกลาย เดี๋ยวอีกอีกมือสองมือก็เต็มอีกค่ะเนี่ย เบิดยังพูดน่ะอีกลูก
ไปย่างเก็บที่หมดแล้ว
นี่ในนี่นี่ในในนี่ไข่ นี่กำลังขึ้นนี่
อะไร ใช่
สามดอก
อันนี้ไข่
เอาไปเก็บข้างบ้านเขาอีก อันนี้ย่างมานะ มีข้างบ้านก็ออกหลายคือกัน
ไข่โอ๊ะนี่ก็บ่ได้อ่ะ อ้าวนั่นน่ะเก็บละ ลืมไป
มีอีกไหม
หนูหนูเห็นอยู่บนแถวๆนี้ก็มีนะ นี่
นี่นี่นี่
อ่ะ
ต้องเบิ่งดีๆต้องลูกนี่นี่เป็นไข่แบบนี้แซ่บเลยเนี่ย นี่ไข่น้อยๆแบบเนี้ย
นี่ไง อุ้ยนี่ไก่อีก นี่ ดูนะเราว่าชิลงไปเก็บข้างล่าง
มีไข่อีก
หนูเก็บข้างล่างนะจ๊ะเพราะว่า
อีกมือสองมือก็เต็มอีกด้วยค่ะเพราะว่ากำลังเป็นไข่น้อยๆเนี่ยหลาย นี่เขาเรียกเห็ดถั่ว ภาษาฝรั่งเศสจักเห็ดหยังดอกค่ะ แต่ว่า บ้านเฮาเอิ้นเห็ดถั่วเนาะ <laughs> นี่แป้ง โอ้ นั่นสองดอกนั่นเบิ่งดู แม่สิเอาสามดอกนี่นั่นน่ะนี่ไหม
จ้ะ จ้าสลักเก็บข้างล่างก็จ้า
นี่ค่ะ ฝรั่งบางคนอยู่นี่เขากินแบบสดเลยเด้ค่ะ แบบคือกินสลัดเลยไหมค่ะ นี่ค่ะ สามดอก จากทุกคน ใส่ได้อยู่ ยังบ่ทันได้ ขาเอ่อดำเนาะค่ะ สิเอาเป็นขาวๆแต่ละแม่เห็นมีอีกดอกหนึ่ง หน้านี่สิเป็นหน้าของเขาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ไปเก็บเห็ดเผิ้งกับเห็ดเอ่ออันนั้นมาค่ะ พาหมู่ไปเก็บเนาะค่ะให้หมู่เบิดบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะมื้อนี้ ฮะ ไอ้แพทริก แพทริกไปเฮ็ดงาน อือฮะ
ระวังมันมีแต่
เอาละค่ะ ตรงนี้คือสิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะเขากำลังสิแตกไปต่อกันอยู่ข้างบ้านเฮาค่ะ อ่ะ พูนอยู่หม้องหนึ่งพูนข้างไปหุ่นหลายแห่งหลายคักกว่านี้ อ่ะเก็บใส่เอาซ้ำนี่ก็พอกินแล้วพอผัดแล้วลูก
เดี๋ยวมันยังบ่
นาน่าเก็บให้เบิด
มี ขี้กระเดียนนำ
มีดอกหนึง มีไข่บ่ ไปเอาดอกหนึ่ง มีดอกนี่ นี่ นั่น แม่นบ่ เบิดยัง แม่เบิ่งแถวนี้ก่อนเพราะว่าแม่เห็นดอกเฒ่ามันอยู่
ค่ะไปเบิ่ง
เทิงพุ่นบ่ใครมีดอกลูก มีมันสิมีเลาะนี่ เอ้ยเป็นหวัดคน เป็นหวัดสี่ห้ามื้อแล้วพันเซาจักเที่ย อากาศเปลี่ยนนะคะ รถก็วุ่นวันวุ่นวัน ช่วงคนเลิกงานนะคะ นี่เด้ลูกดอกนึงอ่ะลูกมันแก่วะเนี่ย แป้ง แป้ง เนี่ยดอกนึงมันแก่วะ นี่ข้างบ้านนะคะ นั่นบ้าน ฮะ
จากรถบัสกับนาเดียแม่
ฮะ ฟิลิปเหรอ
แม่ขี่ไปเมื่อกี้น่ะ
เอาเอาเบิ่งเห็ดดอกนี่ดูนี่ มองดูท้องมันขาวอะ แม่ว่าขาวอยู่ โอเคอยู่
เอา ขาว
โอเค ผมไปเก็บมันหมองที่ลายเห็นไว้อะถือตะกร้า นั่นน่ะมองหัน
โอ้ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้ว
ใช่
แล้วน่าต้องไป
นี่หน้าบ้านนะคะทุกคน แม่นบ่ลูก
อะไรนะ
มันเป็นเห็ดเผิ่งตัวน่ะ
เห็ดผึ้งเหรอ
เห็ดอีหยังล่ะเขาเอิ้นเดี๋ยวก่อนแป๊บเบิ่ง โอ้ย มันเป็นเห็ดตะปู บ่เอาลูก
โอเค
เอาเฮาได้ซ้ำนั่นล่ะ ตะกร้าลงมาเบิ่งดู นี่เป็นเห็ดอีหยัง นี่จ้าทุกคนนี่ได้ ผัดน้ำมันหอยแซ่บๆแล้วเฮา นี่นะคะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ